สาม สิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ก็คือ หนึ่ง สิ่งที่ควรเลี่ยงถ้าอยากได้จีบีน่ารักน่ารัก สอง วาดแล้วงานดูไม่เสร็จไม่มีเสน่ห์แก้ยังไง สาม เคล็ดลับวาดเครื่องประดับยังไงให้ไม่รกตา นิ้งก็หวังว่าชาวเบเทอร์จะได้ทางที่ผ่อนคลายที่สุดในการสร้างความภูมิใจและรายได้จากสิ่งที่ชอบกันนะคะ มาดูภาพนี้กันก่อนค่ะ A และ B เนี่ย ทุกคนคิดว่าตัวละครฝั่งไหนน่ารักมากกว่ากันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นิ้งเลือกมองว่าฝั่งเนี้ยน่ารักกว่า เพราะว่าตัวละครฝั่งเนี้ยมีขนาดหัวที่โตกว่าตัว มีความกลมมนดูนิ่มน่าบีบมากกว่าตัวละครที่หน้าเหลี่ยมแล้วก็ดูแข็งแบบนี้เนาะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องเลี่ยงอย่างแรกถ้าอยากวาดจีบีให้น่ารักก็คือ ไม่วาดหัวเล็กเกินไปค่ะ ลองวาดขนาดหัวให้ใหญ่กว่าลำตัวไว้ ใช้เส้นที่มีความโค้งมนมากกว่าเส้นตรงทื่อๆแข็งๆแบบนี้ แต่คนที่มองว่าอีกฝั่งน่ารักกว่าก็ไม่ผิดนะคะ เป็นจีบีอีกสไตล์หนึ่งที่น่าสนใจ อันเนี้ยก็อยู่ที่ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลย ถึงจะบอกว่าให้วาดหัวโตๆไว้ แต่ถ้าวาดออกมาแล้วดูไม่มั่นคงก็ไม่ดีเนาะ นิ้งเคยวาดจีบีที่มีช่วงตัวเล็กกว่าหัวมาก พอเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครอะดูยืนไม่ได้ จะล้มจะเอียงไปมา นั่นเป็นเพราะว่าหัวกับตัวไม่สมส่วนกันค่ะ อย่างน้อยขนาดของหัวกับลำตัวควรจะเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ก็คือหัวหนึ่งส่วนลำตัวหนึ่งส่วนเท่าๆกันค่ะ มีใครงงๆเรื่องอัตราส่วนพวกนี้ไหมอะแบบว่าจีบีหนึ่งต่อหนึ่งคืออะไรหนึ่งต่อสามเนี่ยต้องวาดยังไง แล้วไหนจะพวก full scale ที่เป็นเจ็ดส่วนครึ่งอีก ตอนที่นิ้งยังไม่ได้มารู้เรื่องพวกนี้จริงจังก็คืองงมากอะว่าต้องแบ่งอะไรยังไง วาดแล้วมันจะช่วยอะไรตรงไหนได้ นิ้งอยากจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะช่วยได้มากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาพวกสัดส่วนตรงนี้ไปวาดอะจะทำให้เรากะขนาดลำตัวต่างๆได้ง่ายค่ะ วาดท่าทางได้สวยแล้วก็หลากหลายมากขึ้นด้วย ถ้าอยากจะแม่นการขึ้นโครงของทั้ง full scale แล้วก็สเกลจีบีอะแต่ต้องไปลงคอร์สแยกเยอะแยะ มันก็เซ็งกับการวุ่นวายหาคอร์สหลายๆที่เนาะ ดังนั้นทาง CTclockwises ก็มีทางเลือกแบบเหมาๆมาให้แล้วในระบบ Full Course ค่ะ เป็นการเข้าเรียนได้ทุกคอร์สหลักตลอดชีพของทีม ซี ที เลย เช่น คอร์สสุดฮอตอย่างวาดหน้าสไตล์เกาหลี คอร์สวาดคนวาดจีบิน่ารัก คอร์สลงสีหน้าสไตล์เกาหลี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายจากภาพเลย การันตีความสอนง่ายเป็นเร็วตามฉบับช่องของเรา แต่รีบกันหน่อยนะ เพราะถ้าสมัครเดือนนี้ก็จะมีของแถมสุดพิเศษให้ด้วยค่ะ สมุดวาดรูป Butter Everyday Journal เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ให้ฟรีเลย spoil ว่าสีน่ารักสุดๆ พลาดไม่ได้ ใครสนใจรีบทักหาแอดมินได้ที่ คิว อาร์ Code LINE นี้เลยนะคะ และอีกสิ่งที่ทำให้ตัวละครจิบิดูน่ารักน้อยลงก็คือ วาดรายละเอียดของตัวละครเยอะหรือละเอียดเกินไปค่ะ เพราะการปรับจาก full scale หรือขนาดตัวปกติมันเป็นจิบิตัวเล็กน่ารักแบบนี้รายละเอียดอื่นๆของเขาก็จะเล็กลงไปด้วย ถ้าเราวาดทั้งหมดก็จะทำให้มองยากดูขยุกขยุย จากที่จะน่ารักก็จะกลายเป็นดูแน่นดูรกไปหมดเนาะวิธีแก้ที่นิ้งทำตอนวาดจิบิก็คือเพิ่มขนาดเครื่องประดับบางอย่าง แล้วก็ลดทอนรายละเอียดลงค่ะ อย่าง character ตัวเนี้ยเขาจะมีเครื่องประดับผมตรงนี้ ถ้าเราวาดเล็กๆใส่รายละเอียดครบทุกเม็ดก็จะมองยากขยุกขยุย แต่พอนิ้งลองเพิ่มขนาดแล้วก็ลดรายละเอียดของเส้นลง เอาแค่ shape หรือว่ารูปทรงหลักๆ ให้มองรู้ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือดอกไม้ เราก็จะวาดแค่ทรงง่ายๆ กลีบซ้อนๆกันนิดหน่อยตามภาพต้นแบบ ไม่ต้องถึงขนาดวาดให้ครบทุกกลีบตามที่เขาวาดมา แค่เท่านี้ตัวละครของเราก็จะน่ารักแล้วก็ดูไม่รกตาเกินไปแล้วค่ะ แต่หากใครชอบที่จะลงรายละเอียดเยอะๆก็ไม่ผิดนะ แค่ระวังว่าวาดออกมาแล้วมองยากก็พอค่ะ เอาตามที่ทุกคนเห็นแล้วถูกใจได้เลย เพราะ point หลักๆของการวาดรูปก็คือ วาดให้ตัวเองมีความสุขคือดีที่สุดเลยค่ะ มีใครเป็นบ้างเพราะว่าเสร็จลงสีเสร็จแล้วก็ยังดูขาดอะไรไป รู้สึกว่าภาพนี้ยังดูไม่สมบูรณ์ ทึมๆแข็งๆ ซึ่งนิ้งเคยมีความรู้สึกแบบนั้นเวลาวาดภาพเสร็จค่ะ นั่นเพราะว่าลายเส้นที่เราวาดอะเป็นสีดำเท่ากันทุกเส้นเลย ดังนั้นถ้าอยากวาดจิบิให้น่ารักน่ารักขึ้น ก็อย่าลืมย้อมสีเส้นเก็บงานกันนิดนึงนะคะ เพราะการย้อมสีเส้นอะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีอื่นจะช่วยให้ภาพดูสวย สดใสหรือนุ่มมีเสน่ห์ขึ้นค่ะ การย้อมสีเส้นของตัวละครจิบิจะต่างกับการย้อมสีเส้นใน full scale เล็กน้อยค่ะ คือจิบิจะใช้สีที่สดใสกว่าเยอะเลย อย่างอันเนี้ยนิ้งกำลังวาด fan art ตัวละครจากเรื่อง Spy X Family อยู่ เส้นตรงสีเนื้อเนี้ยถ้าเป็น full scale อะนิ้งจะใช้สีแดงอมน้ำตาลเข้มๆนิดนึง แต่พอเป็นสเกลจิบินิ้งจะเลือกใช้สีที่สดกว่า อย่างสีส้มอมแดงแบบนี้เลยค่ะ เลือกสีเส้นอย่างชัดเจน ดอกไม้ตรงนี้ก็สีเหลืองไปเลย ตรงนี้ก็เป็นสีแดงไปเลยประมาณเนี้ยทำแบบเนี้ยตัวละครจิบิของเราก็จะดูน่ารักสดใสดูนุ่มกว่าการใช้เส้นสีดำสีเดียวทั้งภาพเลยเนาะ ดูภาพเปรียบเทียบนี้ได้เลย ชาวเบเทอร์ชอบ trick ที่นิ้งนำมาแชร์ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมจิ้มจิ้มไลค์นะ เพราะ YouTube อ่ะชอบดันคลิปที่มีไลค์เยอะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันได้สุดๆเลย ก่อนจะ bye bye กันไปช่วยบอกนิ้งหน่อยค่ะว่า ใครมี challenge การวาดรูปอะไรไหม อยากให้นิ้งลองไปวาดอะไรหรือเปล่า อันไหนน่าสนใจและนิ้งไม่เคยทำก็จะลองหยิบมาทำด้วยกันเลย แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย